หมอกเยอะมากนะคะเช้านี้ หน้าที่พักบ้านเกเลฮิเนี่ยค่ะ ตอนนี้ หมอกลงเยอะมากๆเลยค่ะ เกเลฮิยามเช้า เกเลฮิค่ะวันนี้ หมอกลงสวยมากๆ เห็นไหมคะ สีขาวๆนั่นน่ะ มันใยแมงมุม แล้วก็น้ำค้างลงหมอกลง มีอยู่ทั่วเลยค่ะ เนี่ยเต็มไปหมดเลย
กินกาแฟกินเลยมื้อเช้าเสร็จ
หมอกจะเริ่มจางหน่อยๆแล้วนะคะ ลุงเจ้าของวัว เขามาดูวัวเขาแต่เช้าเลย นั่งอ่านหนังสือนอนอ่านหนังสือก็ลุกขึ้นมานั่งดูวัวสองสามตัวเนี้ยค่ะ เห็นเขาอยู่กลางแดดมาหลายชั่วโมงแล้วนะ ก็ยังคิดว่าเขาไม่ร้อนมั่งหรือไง อยู่ข้างทุ่งข้าวที่เริ่มจะสีทองเนี่ยค่ะ เริ่มจะสุกแล้วแต่ยังไม่แก่จัดเท่าไหร่ ยังเกี่ยวไม่ได้ แต่ก็ใกล้แล้วแหละ เนาะ ใกล้จะเกี่ยวได้แล้วล่ะ สวยมากๆวิวข้างหน้าเนี่ย แต่ออกไปสู้แดดไม่ไหวค่ะ รอแดดร่มลมตกอีกหน่อย ฝั่งนี้แดดจัดเลยนะคะ ฟ้าใสเลย ก้อนเมฆก็เป็นสีขาวไม่ดำ แดดแจ้เลย ดอยทูเลตอนนี้มืดไปซีกหนึ่งนะคะ มีแบบเมฆบังแสงอาทิตย์อยู่ซีกหนึ่งซีกซ้าย ไม่รู้ฝนจะตกไหม ซีกขวานี่สว่าง ดอยทูเลณเวลานี้ค่ะ แสงสวย
หนึ่งสองสาม
แสงสวยจริงๆค่ะวันนี้ตอนเย็น แสงสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะ ใกล้มืดละ ปลายฝนต้นหนาวมันก็มืดไวนะ เพราะกลางคืนมันก็อากาศเย็นแล้วล่ะที่นี่ เห็นกระต่ายไหมคะ ซ้ายมือนั่นน่ะ เหมือนกระต่ายเลย ตอนนี้มืดแล้วนะคะ ท้องฟ้าเป็นสีแบบนี้ค่ะตอนนี้ บ้านชาวบ้านก็เริ่มจะเปิดไฟแล้วนะคะ เริ่มจะติดไฟแล้ว ตอนนี้นะคะ อาหารค่ำที่เก่เลฮิค่ะ เออ มีแกงคั่วไก่แล้วก็น้ำพริก น้ำพริกเขาอร่อยมากยอมรับ แล้วนี่ก็แตงดอยนะคะ แล้วก็นี่ฝักเพกาเผาค่ะ ไข่เจียว นี่ค่ะ น่ากิน เขากำลังจะสอยฝักเพกากันนะคะ ฝักเพกาอ่อนๆ มันมีอยู่บนยอดต้นเนี้ย เขากำลังจะสอยกัน กำลังทำไม้สอยค่ะ ที่จะสอยฝักเพกา ผักอยู่นู่น บนสุดน่ะ น้องก็กำลังดริปกาแฟให้กินค่ะ จากบ้านข้างบนเนี่ย บ้านหลังเดิม กาแฟดริปยามเช้า กับวิว ร้อยล้าน หน้าเรือนเชฟนุ <laughs> เกเลฮิค่ะ อาหารเช้ากับวิวสวยๆนะคะ ที่เกเลฮิค่ะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ มื้อเช้าก่อนกลับนะคะ เกเลฮิ เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วค่ะ อาหารเช้าที่เกเลฮิวันนี้นะคะ ก่อนเดินทางกลับ ประมาณอย่างนี้ น้ำพริกผัก ไข่เจียว อันนี้ยืนพื้นค่ะ มีทุกมื้อ แล้วก็ผัดผักกับ ไม่รู้แกงอะไรไม่แน่ใจอันนี้ ไก่มั้ง พวกนี้ก็จะมีเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะ กำลังนั่งรถสองแถวจากแม่ตะวอกลับแม่สอดค่ะ นี่แม่ตะวอค่ะ นั่นวัดที่เราขึ้นไปเมื่อวาน ที่ไปทำบุญให้น้องไพร
啊？